แค่คุณอธิบายบอกเขาก็พอแล้วครับ
เดี๋ยว
อืม เขาเข้าใจแล้วฮะพี่
เอาคนเดียว เครียด
มันเสียเวลาเขาพี่ช่างเขาเขาเข้าใจแล้วฮะ เขามาเที่ยวเดี๋ยวมันจะเสียความรู้สึกเขา
โอเค500 บาท มานี่ ฟังที่เขา
มันเกินไปไหมป๋าคุยได้พอคุยได้ไหมครับมันเขาเป็นนักท่องเที่ยวอะเราก็น่าจะ
เหมือนกันผมก็ปรับทุกคนแหละผมก็ปรับเท่ากันเหมือนกันทุกคน
อธิบายให้เขา มันมีอนุโลมให้ได้ไหมครับมันคนนั่งข้างหลังถ้าข้างหน้าเนี่ยมันก็พอโอเคอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาเอาที่นั่งไปดูผมดูได้เลยดูเอกสารได้เลย
ครับ ฮะ พอจะได้ไหมครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นละมั้ง
ไม่ได้ปรับที่คนขับรถเราจะปรับคนที่เราจะปรับเราก็ได้ แต่จะปรับผู้โดยสาร นี่
ใช่มัน
นี่
ผมเข้าใจแต่ว่าคุณ อนุโลมให้เขาไม่ได้หรอกเขานั่งข้างหลังเขาเป็นเด็กเขาเข้ามาบ้านเราเขาอาจจะไม่รู้เรื่องกฎหมายแต่ข้างหน้าผมก็ย้ำเขา
เอา งั้นคุณก็ปรับของคุณไปปรับคุณไปแล้วกัน
เนี่ยคือ ปรับของผมด้วยเพราะอะไรฮะ
ปรับคุณไม่จัดผู้โดยสารแล้วกันเข็มขัดนิรภัยหรือไปเอาที่ผู้โดยสาร
ไม่ผมพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจว่าคุณอนุโลมให้เขาได้ไหมเขาเป็นคนต่างชาติ
ก็เขารู้อยู่แล้วคุณ
แต่ผมเนี่ยผมคาดคุณจะมาปรับผมได้ยังไง
บอกเขาไหม
ผมบอกเขาลงเข้าห้องน้ำ
บอก
คุณก็อธิบายบอก
ปรับเขา 500
คุณเห็นเขาทุกวันไหมฮะคุณเห็นเขาบ่อยไหมผมถามคุณแค่นี้
ไม่เห็นนะ
เออไม่เห็นบ่อยแทนที่คุณจะอนุโลมให้เขา
ปรับ500
โอ้ ปรับใครฮะ
ผู้โดยสารปรับ500
คุณต้องไปอธิบายให้เขาเข้าใจสิ
แม่รุ่น ที่อายุไหร่ พาสปอร์ต
คุณทำอย่างนี้กับนักท่องเที่ยวได้ยังไงครับ
500 บาท7
ฮะป๋า
500 บาท สตีลนิกเบล
เด็กเขาขอนิดหน่อยก็ไม่ได้สัก100 200 ก็ได้ครับ
เทดิเบล มันมีสองคนนะเมื่อกี้อุ้มลูกอยู่ไม่เอาเอาคนนี้
เอาเขาอุ้มลูกอยู่อ่ะ
ไม่เอาไม่ปรับปรับคนนี้
เราคนไทยเราทำไมไม่มีน้ำใจให้เขาผมถามคุณหน่อย
พาสปอร์ต พาสปอร์ต500 เย่
เย้ เขาลงเข้าห้องน้ำ toilet เขาขึ้นมาเขาหลับ
อ้าว โอเคโอเค
ครับ ครับ Fuck you เนี่ย แชร์ location ไปเลย